สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันเลยกับผมวัตเตอร์บินนะครับ ก็อยู่แล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ในแบบวันนี้ผมจะมาแนะนำบอกวิธีการใช้งานนะครับ เจ้าเครื่องฉีดน้ำแล้วกันของ HYUNDAI เนี่ย จะมีตั้งแต่ 105 บาร์คือตัวเล็กสุดตัวรุ่นนี้ที่ผมเอามาใช้งานนะครับ 105 บาร์ 120 บาร์ แล้วก็135 จะทรงคล้ายๆกันหมดแตกต่างกันแค่ตัวใหญ่ นะครับ เครื่องฉีดน้ำเนี่ยก็จะเหมาะกับงานทำความสะอาดเนาะทำความสะอาด พื้น นะครับทำความสะอาดรถ ล้างรถนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ที่ใช้ น้ำในเรื่องของการทำความสะอาดมันก็สะดวกสบายตรงที่ว่า เราไม่ต้องมาเสียเวลาขัดให้มากนะครับ บางอย่างมันก็เขาเรียกว่าช่วยทั้ง save เวลาแล้วก็ในเรื่องของ save แรงเรานะครับเอาง่ายก็คือเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างผม <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเจ้าเครื่องฉีดน้ำนะครับผมแต่ก็ต้องบอกไว้นะครับว่าคุณสมบัติของเจ้าเครื่องฉีดน้ำนั้น เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการแบ่งเบาภาระในเรื่องของการ ทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าไง เครื่องฉีดน้ำมันมีหลายรุ่นหลายประเภท แล้วก็ เขาเรียกว่าการใช้งานก็แตกต่างกันไป อย่างแบบนี้ก็คือว่าเหมาะสำหรับงานทั่วไปในบ้านนะครับ ใช้เองนะครับ แต่ถ้าคุณมีตัวใหญ่หรือว่าสเปคใหญ่กว่านี้มันก็ดีตรงที่ว่าเราก็คือว่าแรงดันมันสูงขึ้น แน่นอนนะครับว่าการใช้งานนั้น มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ผมคราบอะไรที่สกปรกอะไรเนี่ยมันก็จะหลุดได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน อย่างตัวเล็กเนี่ยก็จะอาจจะหนักหน่อยนะครับ บางทีผมทำฉีดตะไคร่บ้านกระพงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะทำให้ ออกยากนะ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่กว่านี้หรือว่าสเปคที่มันแรงกว่านี้ประมาณ 120 บาร์ 115 บาร์ มันก็จะฉีดง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ผมนี่คือ อุปกรณ์ที่เขาจะมีในตัวเครื่องนะครับ ดู นะฮะวิธีน้ำจะเข้าด้านหน้านะครับ ผม ส่วนออกด้านหลังนะครับ บอกวิธีใช้งานก่อน อันนี้ปิดปลั๊กปิดเครื่องดับ ไม่รู้เลย หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าท่านเห็นหรือเปล่านะครับ นี่คือปืนทุกส่วนของเจ้าเครื่องฉีดน้ำนะครับ คือ ตั้งแต่รุ่น 105 บาร์ของ HYUNDAI เนี่ยจนถึงรุ่น 135 เหมือนกันหมดครับ หน้าตาไม่ต่างกันและปืนก็ไม่ต่างกัน แล้วจะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่ก็คือว่าไอตัวสายน้ำเข้าเนี่ยของเขาอ่ะจะเป็นแบบ หัวเสียบเข้าไป นั่นก็แค่เรากดนะครับ กดแล้วก็ดันเข้าไปแค่นั้นคล้ายๆทรงต่างๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม นะ ประมาณนี้เนี่ยเป็นหัวจุบเนี่ยพวกหัวจุบมันก็ดีตรงที่ว่าผู้หญิงใช้ง่ายผู้ชายใช้ดีนะครับ แต่ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างคือว่าท่านอาจจะต้องคอยดูแลระวังดึงให้ดีนะครับผม แต่ก็ไม่ต้องเป็นอะไรหรอกลูกยางมันหาได้ง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายมาก นะครับผม เรากดปุ่มไอ้ตัวแดงนะครับเอาละเดี๋ยว หลายคนจะไม่เข้าใจ ว่าวิธีการใช้งานทางไปอีกมุมนะครับผมไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่า
นี่
นะฮะ เอาละนะครับผมขั้นตอนแรกในการใช้งานคือปลั๊กไฟอยู่ไกลๆเลยปลั๊กไฟที่เขาให้มาก็ หลายเมตรอยู่นะ5 เมตรได้อยู่ ถึงเปล่าน่าจะเกิน สายไฟประมาณ5 เมตรนะครับ สายไฟตัวเครื่อง5 เมตรนะครับ เห็นไหมเอ่ยปุ๊บโอเค ขอให้ซูมไปที่ก้น เจ้าเครื่องฉีดน้ำ อยู่กลาง ขั้นตอนแรกเราก็มาเสียบอันนี้ก่อนสายน้ำเข้าก่อน นี่ก็คือสายยางเขานะครับให้มาก็ประมาณ5 เมตรเช่นเดียวกัน นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับดันไอ้ตัวนี้เข้าไปก่อน นะเห็นหรือเปล่า นั่นก็หมุน พวกนี้ ให้เราเก็บพวกอุปกรณ์ ฉีดน้ำต่างๆนะครับผม ไม่ได้สปอนเซอร์นะผมพูดเห็นผมใส่เสื้ออย่างนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์ซื้อมาใช้เองนะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นสายน้ำเข้านะครับท่อนี้พวกนี้มันจะมีตะกอนอยู่ นะครับกองนี้ก็นี่ครับเห็นไหมอันนี้ผมใช้งานมาก็ กันพวกตะคงตะไคร่ต่างๆนะครับที่เข้าไปในตัวเครื่องนะช่วยกรองในระดับหนึ่งแต่ถามว่า 100% ไหมก็ไม่ร้อยหรอกนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปนี่ขันเกลียวนะฮะ ขันเข้าไปแค่ตึงมือพอมันมีลูกยางซับข้างใน นะฮะแค่ตึงมือพอ โอเคจากนั้นเนี่ย นี่คือ เขาจะมีแถม copper แบบนี้ให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บขายออกมาให้มือก่อน อย่างนี้ก็ใช้เป็นสายยาง5 หุน4 หุนได้กันไป นะครับไม่เกินนี้เราก็ไม่ต้องขันออกมาหมดหรอกคลายนี่ให้มันหลวมๆก็พอแล้วก็เสียบเข้าไป เสียบไปปุ๊บแล้วก็ล็อกนี่ให้แน่นก่อน นะฮะ สังเกตนะครับว่าไอ้ตัวนี้ถ้าไม่มีลูกยางหรือว่าอะไรเนี่ยโอกาสที่น้ำจะรั่วมีสูงมากเลยนะครับลองเช็คดูดีๆนะครับ จากนั้นเราก็กดนะฮะให้กดนี่ กดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุด ดันให้ตัวสีดำกับสีขาวเนี่ยสีใสๆเนี่ยสนิทกันเลยนะฮะแล้วก็หลุดเข้าไปนะครับผมประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นะฮะโอเค ถามว่าดูดได้ไหมกรอกสายยางให้เต็มแล้วก็ดูด มันก็ดูดได้ครับ นะฮะแล้วหลังจากนั้นปืนนะ ปืนเนี่ยมันใช้ได้3ประเภท2ประเภทนะครับท่านจะทำเป็นปืนสั้นก็ได้ นะครับกดนี่กดปุ่มแดงนะเสียบเข้าไปนี่อันนี้ก็เป็นปืนสั้นละฉีดทำความสะอาดอะไรว่ากันไป นะครับส่วนตัวสาย นะครับผม ก็ เนี่ยครับกดปุ่มแดงนี่ก่อน นะฮะกดให้สุดเลยนะครับกดปุ่มแดงเสร็จปุ๊บเนี่ย ดันเข้าไปให้สุดให้มันสนิทกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยนะฮะปิ้วมันจะหมุนได้อย่างเงี้ยช่างมันเถอะ นะครับแล้วก็ สมมติ ท่านจะใช้ปืนยาวเนาะ ท่านก็กดบดนะฮะ แล้วก็ ล็อกอย่างนี้ แล้วก็กด นี่ เหมือนกัน กดให้สุด พวกนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ประมาณนี้ครับ ส่วนท่านจะใช้ <laughs> ท่านจะใส่แชมพูก็ใส่แชมพูนะครับผสมน้ำนิดหน่อยนะครับมันจะมีหัวแบบนี้ให้ นะครับเอาแชมพูใส่แล้วก็ผสมน้ำนะครับผม แล้วก็เสียบตรงปลายได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ ปลดแล้วก็ดึงออกถ้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ พวกนี้นะครับอาการเบื้องต้นนะครับผมเราปรับความแรงได้ที่ปลายปืนนะครับหมุนเอาจะเอาบานมากบานน้อยนะครับผมหากเกิด เหตุชำรุดหรือมีปัญหาแรงดันตกบ้างอะไรไอ้เข็มที่เขาแถมให้เนี่ย แหย่เข้าไปเลยครับนี่ แหย่เข้าไปนี่แหย่แหย่แหย่แล้วก็เคาะออกมาว่าอะไรกันไป นะครับผมมันก็จะใช้งานได้ดีขึ้นบางทีเครื่องตัดบ่อยเนี่ยแรงดันมาไม่เต็มอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ได้เกิดจากอะไรหรอก ตะไคร่ไปเกาะอยู่ที่ปลายปืนเพราะมันรูมันเล็กมากครับท่านผู้ชม ต้องแจ้งไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันเลยฉีดกันเลยนะครับ แค่นี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมบอกไป หากเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนเนาะ หากท่านใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ท่านต้องการจะปิด ขั้นตอนแรกคือท่านไปปิดก๊อกน้ำก่อน นะครับผม ขั้นตอนต่อมาคือท่าน ปิดสวิตช์เครื่องครับ ปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ย ปุ๊บ ท่านปิดเสร็จนะครับผมท่านปิดเครื่องเสร็จแล้ว นะครับท่านปลดสายยางออกนะครับผมท่านปลดสายยางออกก่อนปั๊บนะครับผม ปลดสายยางน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม ท่านอย่ารีบกดนะครับกดไอ้ตัวนี้ยังไม่ออกเพราะว่าแรงดันมันจะไปอั้นที่ปืนนะครับให้ท่านปลด อันนี้ก่อนนะครับผมกดคลายแรงดันตรงนี้ก่อน นะครับแล้วก็ ปลดสายนะครับพอปลดสายปุ๊บท่านก็ถอดออกมาเลยครับดูว่าท่านจะเปิดอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วท่านก็ปล่อยให้เครื่องท่านเนี่ย ประมาณนี้ก็คือปล่อยให้เครื่องมันไล่น้ำจากข้างในออกมาให้หมดนะครับผมแล้วท่านก็ค่อยเก็บอะไรว่ากันไปนะครับแต่ท่านสมมุติถ้าท่านไม่ปลดแรงดันไม่คลายแรงดันก่อนนะครับท่านถอดไปเถอะครับ ถอดออกโคตรยากเลยผมบอกเพราะว่าแรงดันมันอันที่สาย นะครับผมนี่คือข้อที่คำเตือนนะครับท่านต้องใช้งานแบบนี้ นะฮะแล้วก็ถ้าท่าน เผลอกลัวจะเผลอเนี่ยมันมีที่ล็อกแบบนี้ นะครับให้ นะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ผมก็เล่นของเขาซะรุนแรงซะเหลือเกินนะฮะ นี่มันเป็นที่ล็อกแบบนี้ป้องกันไม่ให้เราพลาดนี่ไม่ให้เราเล่นนะฮะก็แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอก นะนี่คือที่ผมบอกไว้แล้วไอ้ตัวเนี้ย ไว้ทำไมนี่ท่าน เก็บอย่างนี้วิธีเก็บปุ๊บ ต้องใช่ไหมนี่เก็บอย่างนี้ครับ มาใส่อย่างนี้ ไม่ใช่ <laughs> ผมนี่ก็มั่ว อย่างนี้ อย่างนี้ นะแล้วก็สายก็พันสายนี่นะครับผมแล้วปลายปืนก็วางไว้ตรงนี้นะครับหรือว่าจะเสียบตรงหัวนี่ก็ได้ ไม่ใช่นี่เสียบอย่างนี้วางอย่างนี้ นี่โคตรเท่อะ <laughs> สายนี่ก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็กอกไว้นี่สายไฟก็ม้วนแล้วก็ใส่นี่ยัดกันไป นะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมขอเอาไปใช้งานก่อน ต้องล้างลงล้างรถ ที่ป่า <laughs> นี่สายไปของแท้ครับของแท้ เดี๋ยวถูกไปเนี่ย เดี๋ยวบอกนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เกริ่น มาเป็นบางช่วงบางตอนแล้วนะครับผมเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้งานอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ ผมซื้อมานะครับก็ในราคา 2,000 ต้นๆนะครับผม ก็เป็น HYUNDAI เจ้า Transformer 2 ก็ เป็นรุ่น 105 บาร์แรงดันสูงสุดนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับได้รับมาตรฐานมก.แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าการใช้งาน แบบนี้มันดีอย่างคือพวกน้ำกับไฟมันเป็นของที่ไม่ถูกกันนะครับหากเกิดไม่มีมาตรฐานไม่มีอะไรมารองรับเนี่ยแน่นอนนะครับว่าสิ่งสำคัญคือว่า โอกาสที่มอเตอร์มันจะมีปัญหาหรือระบบไฟลัดวงจรมันก็มีสูงเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วเราเนี่ยแหละครับที่จะเป็นผู้ประสบเหตุประสบภัยนะครับผม ตัวนี้การใช้งานก็ล้างพื้นอะไรก็ผมไม่ <laughs> ได้บอกว่าจะมาแนะนำนะครับ เพราะว่ามันเกินกำลังของเจ้าตัวนี้ไปนะครับ เหมาะสำหรับในเรื่องของงานที่จะบอกว่า เขาเรียกว่าไง ล้างรถเล็กๆน้อยมอไซค์นะครับเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กอะไรบ้างไป ผมนี่เอาไปใช้แต่ล้างพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นล้างพื้นไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงล้างรถดึงนะครับผมโอ้โหครบวงจร <laughs> ทารุณน้องเขามาก ก็ลองมารีวิวดูก็มอเตอร์มีอุ่นๆนะครับผมอุ่นๆเลยทีเดียวนะครับ105 บาร์นะครับ power motor อยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับผมตัวนี้ max ต่ำสุดนะอยู่ที่ 70 บาร์นะครับผม แล้วก็ได้รับมาตรฐาน IP คูณ5นะครับ ก็คือกันน้ำได้นะครับผมในระดับหนึ่งเลยนะครับ พวกอารมณ์ละอองอะไรเนี่ยก็มาโดนได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับผม IP คูณ5เนี่ยแทบจะตากฝนได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้นำได้ขนาดนั้นนะครับผม การใช้งานนะครับ ถ้าท่านดูคลิปนี้ไว้เอาไปเลือกซื้อนะครับ ของ HYUNDAI เนี่ยจะมีอยู่ 3 สเปคในไซส์หน้าตาแบบเนี้ย ตั้งแต่ 120 บาทเราจะมีล้อละ บางรุ่นก็จะเป็นหัวจุกนะครับ เสียบเข้าไปเป็นรุ่น เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู นะครับผมก็ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันก็จะมีตั้งแต่ 105 บาร์ 120 บาร์ 135 บาร์ 3 รุ่นเนี่ยก็คือมีให้เลือก 3 แบบ3ใจนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น 145 บาร์นะครับผม 165 บาร์ 165 บาร์กับ 100 สูงสุดคือถ้าเป็นสเปคแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยก็คือรุ่น 165 บาทถึง 225 บาทเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบมอเตอร์ induction ซึ่งเสียงเงียบกว่านะครับผมเสียงเงียบอายุการใช้งานนานกว่า แต่น้ำหนักจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขออนุญาตพากย์แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเครื่องฉีดน้ำที่เกริ่นไปไว้ก่อนหน้านี้นั่นคือรุ่นพี่ใหญ่ของเจ้าเครื่องฉีดน้ำของ HYUNDAI เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 165 บาร์หรือ 225 บาร์ สองรุ่นนั้นเป็นระบบ Induction ครับ เหมาะสำหรับในเรื่องของงานใช้งานหนักๆหรือว่าต่อเนื่องระยะเวลานานนะครับแต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่า อายุการใช้งานนั้นก็จะนานกว่าการดูแลรักษาก็ไม่ต้องจุกจิกเสียงที่เงียบกว่าด้วย นะครับผมแรงดันคงที่กว่าด้วย นะครับแต่อาจจะมีข้อพิจารณาคือในเรื่องของน้ำหนักแต่ก็มีล้อให้พกพาได้สะดวกใช้งานง่าย ครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้ารุ่นน้องเล็กนะครับ105 บาทที่ผมซื้อมาใช้แน่นอนครับว่าไม่เหมาะกับการในเรื่องของงานล้างพื้นหรือว่าล้างรถขนาดใหญ่อย่างรถผมบ้านผมเนี่ยเป็นรถกระบะไม่เหมาะแน่นอน แต่ถ้าเป็นรถมอไซค์หรือว่าทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับพื้นที่ไม่กว้างมากก็พอได้ครับแรงดันเขาก็ถือว่า แบ่งเบาภาระเราได้ค่อนข้างดีเลยไม่ได้ขี้เหร่จะบอกว่าไม่ได้เลยก็ไม่ใช่ เพียงแค่ว่าอาจจะทำให้ในเรื่องของการใช้งาน ของน้องเขานั้นดูจะหดไปสักนิด แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ แบ่งเบาภาระของเราไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับใครจะมีเครื่องฉีดน้ำเล็กๆน้อยๆไว้ใช้งานในบ้านสักตัวก็ไม่เสียหายครับ รุ่น 105 บาร์ รุ่น 120 บาร์ รุ่น 135 บาร์นั้น เป็น choice ที่น่าสนใจมาก ราคาไม่แรง แล้วแต่การโปรโมชั่นใช้งานง่ายสะดวกนะครับผมใครดูคลิปนี้แล้วก็คงจะเข้าใจว่าวิธีการใช้งานเบื้องต้นเป็นยังไง และข้อควรระวังในเรื่องของการใช้งานเป็นยังไงนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมMotorBeeนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเครื่องฉีดน้ำที่ดีมีคุณภาพ ต้องมีในเรื่องของระบบตัดไฟกันไฟให้ท่านด้วยนะครับผมเพราะว่าสิ่งสำคัญน้ำกับไฟไม่ถูกกัน หากใช้งานผิดประเภทอาจจะเกิด ความผิดพลาดและความอันตรายต่อผู้ใช้งานก็เป็นไปได้MotorBee สวัสดีครับ